ินทอสการลงทุนเงินกู้แบบกระจายอำนาจเป็นแพลตฟอร์มการให้ยืมทางการเงินแบบ Peerto p ูเ r ีย er, บนบล็อกเชนผู้ใช้งานสามารถลงทุนในฟินทอสในการกู้ยืมและจัดหาเงินทุนและรับผลประโยชน์ได้อย่างง่ายดายคุณสามารถใช้มาจินและเลเวเลตน้อยลงเพื่อยืมเงินที่มากขึ้นเพื่อเป็นเครดิตในการลงทุนในโครงการดีไฟนั้นระบบการเงินไร้ตัวกลางและดิเซนทร d เอ็กชั่งกระดานเทรดที่ไม่มีคนกลาง ฟินทอนได้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยแบบไฮบิดด้วยความก้าวหน้าและเทคโนโลยีการเข้ารหัสเช่นกระบวนการยืนยันที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ยื่นข้อมูลและผู้ตรวจสอบข้อมูลและการใช้ลายเซ็นดิจิตอลเฉพาะที่สามารถสร้างขึ้นได้จากการรวมกันของลายเซ็นที่ไม่ซ้ำกันช่วยให้ผู้กู้ใช้แพลตฟอร์มและโนดตรวจสอบร่วมกันเพื่อจัดการ กองทุนของนักลงทุนในกระเป๋าสตาง์โดยใช้สัญญาอัจฉริยะเพื่อลดความเสี่ยงทําให้นักลงทุนรู้สึกว่าเทคโนโลยีไฮบริดของแพลตฟอร์มการให้ยืมมีความปลอดภัยสูงฟินทอสทำหน้าที่อย่างไรยกตัวอยา่างอลิสผู้กู้ยืมเงินขอสินเชื่อ1 0 0 0 0ดอลลาร์ 10, ในรอบ7วันบนระบบฟินทอสอลิซต้องจ่ายเงิน50%ของเงินที่ขอกู้ให้กับสัญญากู้จับคู่และสัญญากลุ่ม และสร้างกระเป๋าสตางค์สัญญาเงินกู้หลายลายเซ็นในเวลาเดียวกันเมื่อหลายหลายกระเป๋าสัญญาเงินกู้ที่มีหลายลายเซ็นถูกสร้างขึ้นระบบจะสุ่มเลือกมา10โนดจาก100โนดการตรวจสอบที่ไม่ระบุตัวตนโดยใช้การเข้ารหัสที่ยืนยันระหว่างผู้ยื่นข้อมูลและผู้ตรวจสอบข้อมูลเพื่อสร้างคีย์ส่วนตัวสำหรับโนดการตรวจสอบและสร้างกระเป๋าเงินสัญญาเงินกู้หลายลายเซ็นพร้อมกับผู้ยืมในแพลตฟอร์ม หากโนด like <con> <fit> การตรวจสอบต้องการโกงร่วมกับผู้ยืมโมนการตรวจสอบความน่าจะเป็นที่10โนดคือ1ใน17ล้านล้าน3แสน10มื่นล้าน300 9ล้าน4แสน50,006,440ดังนั้นการโกงจึงเป็นไปไม่ได้เลยโดยพื้นฐานแล้วการลงทุนแบบกระจายอำนาจที่ปลอดภัยคือสิ่งที่เราตระหนักอย่างแท้จริง ตัวอย่างเดียวกันบ๊อบเป็นนักลงทุนเห็นคำขอ,ขอกู้เงิน1,000 0ดอลลาร์ของอลิสในระบบของฟินทอสแล้วบ๊อบตัดสินใจลงทุนในคำขอของอลิสและโอนเงินลงทุนของเขาไปยังวอลเล็ตสัญญาเงินกู้อลิสสามารถใช้เงินเหล่านี้เพื่อลงทุนในโครงการดีไ i แนนซ์อื่นๆและระบบดิเซนทร d e เอ็กชิงหรือคอร์ h เชนเมื่อใดก็ได้ เมื่อเวลาการยืมของอลิซหมดลงดัชนีการสูญเสียของการลงทุนถึงเงื่อนไขาการชำระบัญชีสัญญาอัาจฉริยะจะชำระบัญชีเงินในกระเป๋าสัญญาเงินกู้โดยอัตโนมัติและส่งคืนให้กับบ๊อบบ๊อบจึงรับรายได้จากการลงทุน1%ทุกวันซึ่งเท่ากับ100ดอลลาร์รายได้รายวันท,ทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยผู้ใช้จะเข้าสู่กลุ่มเพื่อจับคู่สินเชื่อฟินทอสแบบเรียลไทม์ และถูกจับคู่โดยอัตโนมัติกับคำขอเงินกู้1วันซึ่งสร้างรายได้จากการลงทุนรายวันถึง1.5%แน่นอนว่าผู้ใช้เงินทุนในกลุ่มการจับคู่เงินกู้สามารถถอนเงินได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจำกัดดังนั้นรายได้การลงทุนของบอปสามารถสร้างรายได้ 1. 5เตต่อไปได้ทุกวันหากเขาเก็บรายได้ของเขาในแหล่งเงินกู้จับคู่ไม่ว่าเงินกู้ของอลิซจะชำระคืนก่อนหรือหมดอายุ วัสัญญาอัจฉริยะจะเริ่มชำระบัญชีของบ๊อบโดยอัตโนมัติเงินลงทุนจะเข้าสู่แหล่งจับคู่เงินกู้โดยอัตโนมัติและบ๊อบสามารถเลือกที่จะควบคุมได้มอบสิทธิ์ในการขอสินเชื่ออื่นหรือถอนเงินทันทีนอกจากนี้บ๊อบยังสามารถรับรายได้จากการลงทุนรายวันเพิ่มเติม,เ,ตมเทียบเท่ากับ1%ของ FTH จากการลงทุน100ดอลลาร์จะสามารถรับ FTH เทียบเท่ากับ1ดอลลาร์ และจำนวนเงินจะถูกแปลงตามราคาแบบเรียลไทม์ FTH คือ STO ที่เป็นผลประโยชน์ส่วนหนึ่งของบริษัทฟินทอสผู้ที่ถือครอง FTH สามารถเป็นผู้ถือหุ้นของ Morgan DF FinTos จำนวนในการออกตลาดครั้งแรกของ f t s คือ1 0 0 0 0แนหน่วย FinTos จะโอนส่วนหนึ่งของกำไรรายวันไปยังกลุ่มการซื้อคืนสำหรับการซื้อคืน f t s อีกครั้ง ที่ FTS ทั้งหมดจะถูกทำลายทุกวันที่อยู่ในแบ็กโฮซึ่งเป็นโปรโตโคอลการเบินแบบกระจายอำนาจและข้ามเครือข่ายที่ไม่ต้องรอการอนุมัติและจะหยุดลงหลังจาก90%ของ FTS ถูกทำลายแล้วในท้ายที่สุดยอดรวมของ FTS จะเหลือเพียง1 0,000หน่วยคิดเป็น30%ในทุนของ f i n ินทอชฟินทอ h มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อบกพร่องของการเงินแบบเดิมด้วยเทคโนโลยี HyB ด้วยการสร้างกระบวนทัดใหม่ของการเงินบนบล็อกเชนการพัฒนาระบบนิเวศท,ทางการเงินบนบล็อกเชนแบบเพียร์ทูเพียจะนำดี f i แนนซ์ไปสู่เป้าหมายใหม่ได้อย่างแน,น่นอน